นี้มีเคล็ดลับในเรื่องของการที่นะคะจะซื้ออสังหายังไงให้ทำกำไรได้ตั้งแต่ซื้อมาฝากกันนะคะ เคล็ดลับข้อแรกนะคะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่านะคะทำเลที่ตั้งอันนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าวันนี้ทำเลที่ตั้งของคุณนั้นนะคะอยู่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าออกไม่สะดวกนะหรือว่าไม่ใช่แหล่งชุมชนหรือว่าไม่มีแหล่งของการจ้างงานแล้วแล้วก็อันนี้บอกเลยว่าอย่าไปซื้อนะคะเพราะมันไม่ได้ทำกำไรให้กับคุณค่ะอันที่สองนะเป็นในเรื่องของราคาของทรัพย์ที่คุณจะไปซื้อนั้นอย่าลืมนะคะต้องสำรวจราคาก่อนว่ามันเป็นราคาที่แท้จริงหรือเปล่าหรือเป็นราคาแค่เพียงนะคะตั้งขึ้นมาเพื่อนะจูงใจให้คุณนั้นเข้าไปซื้อเท่านั้นนะคะและอันที่สามเป็นในเรื่องของวันนี้คุณจะต้องรู้ว่านะคะมีวัตถุประสงค์อะไรในการที่จะซื้อทรัพย์นั้นแล้วซื้อไปทำอะไรนะคะเพราะมันจะทำให้นะคุณนั้นจะได้รู้ถึงนะคะระยะเวลาการถือครองว่ามันจะทำกำไรให้คุณนั้นได้จริงในระยะยาวนั่นเองนะคะนี่คือเคล็ดลับที่นำมาฝากกันถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการนะอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของอสังหาสามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะและวันนี้ก็มีบริการนะในเรื่องของวันนี้ท่านใดที่ต้องการเรื่องของสภาพคล่องต้องการนะคะเอาทรัพย์มาแปรเปลี่ยนเป็นเงินนะคะก็สามารถนำทรัพย์นั้นนะคะทุกประเภทเลยนะทั่วประเทศนะช่วงนี้ เป็นทรัพย์ที่นะ เขาเรียกว่าเป็นการ ขายฝากนั่นเองนะคะนำมาขายฝากได้นะคะทั่วประเทศตอนนี้นะคะทุนไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะคราวหน้าจะมีสาระดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะและเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ